สวัสดีครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
วันนี้เจอกับ
ไอ้ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์เคยชกไหม
ยังครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
เมื่อเช้ามาเกินไหม
เกินครับ
ปอนด์วะสองปอนด์วาเลยดิ
ไม่ครับจุดแปดครับ
จุดแปดผ่านฉลุยนะ
ครับผม
ซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยแถวแถวๆนี้นี่
ครับ ครับ
กี่วันซ้อมมาเอ้า
สองอาทิตย์ครับ
เรามวยเข่าฝีมือหรือว่ามวยไง
มวยฝีมือครับผม
เห็นไหมภูสิงห์เขายังไง
ครับมวยเข่าครับ
เราสูงเมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไง
ก็สูสีครับก็
สูสีนะ น้ำหนักไปปล่อยร้อยเท่าไหร่อีกทีดิ
ห้าสิบสามครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
ห้าสิบห้าสิบกว่าครั้ง
ห้าสิบกว่า
ครับ
เราเห็นเขาไหมเขาเขาสไตล์ยังไงแบบไหน
เข่าครับมวย
เข่านะเราสามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ครับ ก็ชนะน็อกสองแล้วก็แพ้น็อกหนึ่ง
วันนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
งัดอะไรไปสู้กับภูสิงห์วันนี้
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะบรรยากาศหน้าเสือวันนี้พี่ลูกพี่มาแน่นอนอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่ะฝากเป็นขับเชียร์หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับ ไป
ให้พี่หน่อยครับไป
สวัสดีครับ ผมภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทครับ
ภูสิงห์
ครับ
วันนี้เจอใครลูก
เจอกับมาลัยทองครับ
มาเลยทองไฟต์สุดท้ายเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยน้ำหนักไหน
ร้อยแปดร้อยเก้าครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบกระโดดขึ้นมาสองปอนด์
ครับ ครับ
เป็นไงน้ำหนักเขาว่าน้ำหนักเรา
พอดีครับ
น้ำหนักเรา เราไม่เคยต่อยใช่ไหมร้อยสิบ
ครับ
เราคุมมากี่กิโลแล้วครับร้อยสิบ
สามโลครับ
สามกิโลปล่อยปล่อยเราเท่าไหร่ลูก
ปล่อยปล่อยห้าสิบสามห้าสิบสี่
ซ้อมที่ค่าย
ออกคำอินครับ
อขมินจังหวัด
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีครูปั้มเยอะบ้างในค่าย
เยอะครับ
ซ้อมกี่วันครับไฟต์นี้
ยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวัน เป็นไง มั่นใจไหมสภาพร่างกาย
มั่นใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นให้กับตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เผื่อใจไว้เจ็บบ้างเหรอ
ครับ ครับ
ไม่เผื่อ โอ้โห มั่นใจขนาดนั้นเลย
ครับ
ยืมก้าตัวเล่นหน่อยนะได้ปะยืมก่อน
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้เหรออ๋อต้องชนะแน่มันต้องได้ดิเดี๋ยวให้ดอกให้ดอก ฮะ วันนี้เจ็บใครเนี่ย
เจอกับมาลัยทองครับ
มาเลยทองไม่เคยเจอกันมานะ
ครับ ไม่เคยเจอ
รูปร่างเป็นไง เราเล็กกว่าเขาไหม
ลอยๆเขาหน่อยครับ
เราลอยเหรอ น้ำหนักนี้ก็ครั้งแรกด้วย
แต่วันนี้แล้วร้อยแปดก็ลดสองปอนด์เต็มคืนด้วยนะ
อืมร้อยแปดมันก็เต็มคืนแล้วนะ ไม่ไหวนะ โตขึ้นอ่ะนะ
ครับ
สองอาทิตย์เต็มๆซ้อมมา
ครับ
ไม่มีสะดุด
ครับ
มั่นใจเปล่าวันนี้
มั่นใจครับ
อ้าวฝากกองเชียร์เลยครับไป
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์นี้ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับน้องชาย
ครับ
โชคดีนะครับ
ครับ